เชิญครับ
วันนี้นะคะก็จะมีสินค้าที่จะมานำเสนอนะคะ ก็คือกระเป๋าที่ทำมาจากลายผ้าป่าม้งนะคะ ซึ่งกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็จะมีต้นทุนที่ต่ำค่ะ เพราะว่าเราจะนำเศษผ้าม้งที่เวลาเราทำชุดม้งใช่ไหมคะ ก็จะมีเศษผ้าเหลือค่ะ เราสามารถนำมาทำเป็นกระเป๋าแบบนี้ได้ค่ะ ซึ่งกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ซึ่งก็จะมีความทนทานแล้วก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนทำเป็นหลายรูปแบบได้ค่ะ อย่างเช่นเราจะทำเป็นกระเป๋าสตางค์หรือว่ากระเป๋าสะพายก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ทำขายไหม
ครั้งนี้ก็ ตามปีใหม่ม้งก็มีขายค่ะ แล้วก็
ไม่ไม่ ของเราขายไหมหรือว่าเราทำแล้วเราใช้เอง
ของเรา ใช้เองค่ะ ถ้าใคร จะสั่งซื้อก็ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้าไม่มีก็ใช้เอง
อ๋อ ถ้าจะสั่งซื้อก็คือจะทำให้
ค่ะ
อ๋อแพงไหมอ่ะ
ค่ะก็แพงกว่ากระเป๋าทั่วไปค่ะ เพราะมันเป็นลายผ้าป่า
ประมาณ
ค่ะก็หนูใบหนึ่งก็100ได้ไหมครับ
อ๋อประมาณ100 บาท
ค่ะ
โอเค